มาก เจมคิดถึงแม่ไหม
อะไรนะ
คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงแม่ไหม
ใช่
แม่ไหน
แม่นี่ไง
แล้วคิดถึงว่าแม่
เจมเจม เจมเจม
เปิดหรือยังจ๊ะ เฮ้อ โอ้โห
เปิดก่อน
แล้วไหนบอกเปิดแล้ว
โอ้ยขอโทษ เปิดอันนั้นแหละ เปิด ให้ทำให้ดู ของไม่ได้
คิดถึงแม่ไหม แม่ไหน
ไม่ได้เจอนานมากเนี่ยแม่ทั้งหมดนะ
แล้วคิดถึงว่าแม่ อ๋อมันไกลไป อ๋อมันไม่ไกลไป
เอาไม่เห็นเลย โอ้ตายละ
ด้วยทำ
ให้ดูหน่อย
เอา
ไหนทำให้ดูอีกที
โอ้โหโหโห เช็คซิมือทีนี้นะ โอเคมาแล้ว โอเค spoil 2026 2026จะมี
เอาไม่ห้าม spoil แล้ว
ไปห้าม spoil
เออไม่ห้าม spoil แล้วกลัวน้องเสียเงิน
อะไรอะไรแบบนั้นอะไรนะ อ๋อ แล้วนั้นเมื่อไหร่บอกไม่ได้ยิน อ๋อขอบคุณครับ
เอาไม่เห็นเลย โอ้ตายละ
ด้วยทำ
ทำให้ดูหน่อย เอาไหนทำให้ดูอีกที
พอแก้มพอแก้มแก้มพอแก้ม
spoil 2026 หน่อย 2026 จะมีอะไรที่ทุกคนไม่คาดคิด จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ การทำงานใหม่ๆ กับคนใหม่ๆ และคนเก่าๆ เพราะว่า รักเก่า กี่ปีก็ยังไม่เคย เก่าเลย ฮัลโหล
อย่าเดินไกลลำโพงอยู่ไหนหนูต้องอยู่ตรงนี้
เฮ้ย โอเค นั่นแหละเมื่อกี้จะพูดว่ารักเก่า ปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเก่าเลย
รักใหม่กับคนเดิม
ปีทั้งปีก็ยัง รักใหม่กับคนเดิม อันนี้ชื่อเพลงปะ อันนี้แหละเพลงใหม่ รักใหม่กับคนเดิม เฮ้ย โอเค
เจมส์เต้น What If เต้น What If เต้น What If
เต้นความยิ้มให้ดูหน่อย
What If เต้น What If เต้น What If เอ้ยมันจะเป็นยังไงเธอรักกัน
ฮัลโหล
ลองกลับด้านดู ลองกลับด้านดู